สี่ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสามนะครับถึงวันอาทิตย์ที่สิบเก้านะฮะมีเรื่องดีๆที่น่าสนใจเพราะว่ามันช่วงกลางเดือนพอดีนะฮะ โบสก็เรียกว่าคาบเกี่ยว เรื่องวัน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรก็ตามนะฮะ โอเคครับมีดังนี้ฮะ ราศีแรกครับอันนี้ชัดเจนคือราศีพิจิกครับ ชาวพิจิกฮะ ในรอบเรียกว่า สัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ที่จะมีเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุยมีงานงอกเข้ามามีอะไรให้ทำให้คิดแล้วก็ผลงานถือว่าน่าพอใจนะครับ อันนี้แบบเด่นเด่นมากนะฮะ ว่าชาวพิจิกนะครับมันมีเรื่องดีคือเรื่องของการติดต่องานมันประสบผลสำเร็จไปอย่างดี การเจรจาต่อรองการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้า การแก้ปัญหาเรื่องยากๆจะง่าย มีอะไรคิดทำหวังตั้งใจสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ระยะสั้นๆนะครับ หรือจะมีเรื่องของการติดต่อพูดคุยเรื่องสำคัญเนื่องจากว่า ดาวอาทิตย์คืองานนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งสหัชชะคือดวงอาทิตย์เขาย้าย วันที่สิบสี่นะครับมันขยับไปในมุมที่ ก่อให้เกิดการเดินทางหรือการติดต่องานนะฮะแล้วก็เรื่องของการพบปะผู้คนนะครับบ่อยขึ้นมากขึ้นแล้วมันผลเป็นผลลัพธ์ ที่สะท้อนย้อนในเรื่องของผลงานของเราได้เป็นอย่างดีว่า อาดวงงานเด่นนะ เคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะ แก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้นะนะครับเพราะฉะนั้นราศีแรกคือราศีพิจิกนะฮะอ่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับคนราศีพิจิกเนี่ย เผื่อว่า ท่านใดตั้งใจหรือว่าต้องการนะครับให้เรื่องของเงินและงานนะครับมันมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหนคือยิ่งขยันยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้นะครับ ในช่วงก่อนๆเนี่ยจะ ขยันก็ขยับมาหน่อยเดียวยิ่งทำมันก็ไม่ค่อยคืบหน้านักอ่าแต่รอบนี้นะครับสัปดาห์นี้ มันแตกต่างกันนะครับยิ่งขยันยิ่งได้มีอะไรดีๆเข้ามาให้ชื่นใจ การแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จและที่สำคัญคือมันจะมีคำสั่งพิเศษใหม่ๆนะครับ ใครทำงานออฟฟิศ ใครทำงานประจำ ใครทำงานอะไรก็ตามจะได้รับคำสั่ง พิเศษหรือตัวเองนะฮะที่เราสร้างงานพิเศษขึ้นมานะครับก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ การตัดสินใจ เรื่องยากๆจะง่าย มีอะไรที่คิดทำบอกได้ครับว่ามีคนช่วยเหลือนะครับ มันก็ดีอย่างนะฮะถ้าทำแล้วมันมีคนช่วยเพราะว่า มันก็ทำให้เรา มีความคืบหน้าจะได้ไปทำอย่างอื่นด้วยนะฮะหรือแม้แต่การแก้ปัญหานะครับเพื่อนๆ ในช่วงนี้ดาวพุธโคจรอยู่ในตำแหน่งเด่นคือวาจาเด่นพูดคุย คนเชื่อถือเชื่อฟังนะครับเพราะฉะนั้นเราพูดแล้ว คนฟังคนเชื่อคนโน้มน้าวใจคนได้ ฉะนั้นเราต้องการทำอะไรให้อีกฝั่งหนึ่งเขาเชื่อเรานะขายงาน หรือเจรจาหรือต่อรอง หรือวันให้ช่วยนะหรืออะไรก็ตามไปครับคือปากเป็นเอกเล่เป็นโทพูดคุยแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟัง เขาก็ทำตามหรืออนุมัติในสิ่งที่เราต้องการเพราะว่า สัปดาห์นี้หลากหลายอย่างมันเด่นขึ้นนะทีนี้ครับ มุมดาวอย่างครับในระยะเนี้ยคือ ต้องระวัง เรื่องของอุบัติเหตุหรือดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะจะบอกว่าดีทุกอย่าง เป็นไปไม่ได้มันต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังนะครับมนุษย์เราไม่มีอะไรที่ ดีครบนะฮะเป็นเดือนเดือนเป็นสัปดาห์นิ่งยากเหมือนกันนะ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังหนึ่งป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับสองนะฮะมันก็เป็นเรื่องรายจ่ายจุกจิกเยอะก็ safe safe หน่อยเพราะว่าเงินก็เข้าเลยนะครับเออว่าไปเรื่องเงินเข้านะฮะมีครับมีเรื่องเงินเข้าแล้วก็มีโอกาสขยับเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าต้นสัปดาห์เดี๋ยวดาวพระจันทร์ ดาวแห่งความสำเร็จครับโคจร เป็นเกษตราธิบดีเดี๋ยวโคจรมาอยู่ตำแหน่งการงานมีคนช่วยเหลือนะฮะหรือว่าโคจรอยู่ในตำแหน่ง โชคลาภนะครับมันก็มีโอกาสได้โชคลาภนั่นแปลว่าชาวพิจิกนะครับคาดหวังผลเรื่องเงินนะครับในแม้แต่จะ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน เอ่ยปากขอความช่วยเหลือหรือหาวิธีนะครับทำอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับช่องทางการเงินหรือว่าหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องเงินจะสำเร็จนะครับ รายจ่ายมันเยอะนะฮะเดี๋ยวจ่ายฉุบปุบปับ รายจ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาคาดไม่ถึงมันก็มีครับเพียงแต่ว่ามันมีให้หมุนมีให้ใช้ แล้วก็มีให้บางคนอยากทำบุญก็ได้ทำนะครับ หรือว่าอย่างหนึ่งครับระยะนี้ถ้าจำเป็นต้องเอ่ยปากขอให้ใครช่วยเหลือและให้ใครทำอะไรให้ เพื่อนๆต้องพูดนะฮะอย่าใช้ใครมากเกินนะครับมันเป็นสัปดาห์ที่เปิดตัวในงานหรือภารกิจนะฮะหรือว่าสิ่งที่เราทำแล้วประสบผลสำเร็จไปอย่างดีครับเติมนิดนะฮะช่วงนี้ถ้ามี อะไรใหม่ๆที่คิดนะฮะคิดปุ๊บลงมือปั๊บนะครับเพื่อนๆอย่าเดียวอย่ารีรออย่าล่าช้า คิดปุ๊บทำปั๊บทำอย่างรวดเร็วนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และก็มันมีจังหวะดาวเด่นคือ เรียกว่าโอกาสใหม่ๆมาให้คว้าไว้ รวมถึงมีโชคฟุก ผู้ใหญ่เมตตานะครับแล้วก็ดาวเกี่ยวกับครอบครัวครับช่วงนี้จะมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเยอะหน่อย ดูมันจะยุ่งๆนะฮะเกี่ยวกับครอบครัวหรือคนในบ้านเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็อีกอย่างครับระยะนี้มีดวง ใครที่ช่วงนี้ครับคาดหวังผลเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักต่างๆมันมีแนวโน้มสำเร็จนะครับจังหวะดาวก็ถือว่าโอเค ถ้าห่วงก็คือห่วงเรื่องของเจ็บเนื้อเจ็บตัว แล้วก็เรื่องของป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็มันจะเข้ากับ มันจะมีเคราะห์เกี่ยวกับร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องของ ป่วยไม่สบายนะครับพอเห็นภาพนะฮะเจ็บเนื้อเจ็บตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับโอเคนะครับต่อมาครับราศี ที่สองนะครับเป็นราศีที่อยู่ติดกันเลยนะครับคือราศีตุลครับว่าไปฮะคนราศีตุลเป็นราศีที่ มุมดาวเขาเด่น ในเรื่องของการแก้ปัญหาครอบครัว มุมดาวเด่นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องเงินทอง มุมดาวเด่นในเรื่องของวาจาคือผู้หลายคนเชื่อถือเชื่อฟังนะครับและดาวพระเกตโคจรทับอยู่นะครับ ทับคนราศีตุลมันให้ไอเดีย เผื่อว่าเพื่อนๆอยากทำอะไรเป็นพิเศษคิดครับคิดครับ เรียกว่าไอเดียดีนะครับ คิดแก้ลงมือลุยนะครับแล้วก็จัดการให้เรียบร้อย จังหวะดาวมันคืบหน้าไว ไอเดียดีเนี่ยมันทำอะไรให้อย่างคือถ้ามันเจอเรื่องที่คิดไม่ออกสักทีแต่หลังจากนี้ไปมันก็จะคิดออกแล้วก็คิดได้เยอะมากมายหลายอย่างขึ้นแล้วก็มีโปรเจกต์ให้ทำนะครับเพื่อนๆ มีโอกาสได้โปรเจกต์หรืองานพิเศษ มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสได้แก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จ มีดวงวาจาเด่นนะเพื่อนๆบอกว่าจะต้องพูดคุยเรื่องสำคัญสั่งงาน หรือคุยให้คนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีครับจังหวะดาวมาเด่นแบบนี้นะครับ มันมีดาวอย่างคือช่วงนี้ มีคนใช้เววานระบ่อยนะครับดาวอังคารนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งการงานนะครับมันหมายถึงงานที่ต้องแก้ต้องทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วก็ช่วงต้นสัปดาห์ ดาวพระจันทร์ก็โคจรสัมพันธ์นะฮะกับเรื่องของงานกับเรื่องของโชคลาภนะครับก็เลยเน้นย้ำว่าเดี๋ยวมีงานงอกพิเศษแน่ๆ หรือมีงานแทรกด่วนแน่ๆและผลงานก็ดีแน่ๆนะครับนี่คือจุดเด่นแล้วก็ ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภเนี่ย บางทีมีข่าวดีเรื่องงานแล้วก็คนช่วยเหลือนะ หรือว่าเพื่อนๆตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษ อยากให้ใครช่วยเป็นพิเศษ อยากจะจัดการเรื่องสำคัญเป็นพิเศษนะฮะอะไรที่เป็นพิเศษนะฮะกว่าปกติ ของช่วงสัปดาห์นี้ก็สามารถทำและทำได้ดีครับผลงานถือว่า น่าพอใจนะครับโอเคนะ มาดูอย่างครับในช่วงนี้ครับผมนึกถึงนะเพื่อนๆชาวราศีตุลนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ย มีเรื่องความรักนะฮะช่วงนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีปัญหาอะไรกันนะฮะช่วงนี้ง้อขอคืนดีพอได้อยู่นะครับ แล้วก็ใครที่โสดนะครับช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาดาวพระศุกร์โคจรตำแหน่งปุตตะอยู่ในเรือนของดาวราหูนะครับอยู่คู่กับดาวเสาร์นะฮะจะเจอพวกคนคนที่มีคู่แฟนแล้วเข้ามาหรือพวกพ่อไม้แม่ไม้เข้ามานะครับหรืออย่างน้อยคนที่เราคุยด้วยก็อาจจะเพิ่ง อกหักรักคุดเลยมานะครับผมเลยมองว่าชาว ราศีตุลที่โสดอยู่แล้วอยากคุยอยากใกล้ชิดหรือมีคนเข้ามาแล้ว นะครับในชีวิตตอนนี้ค่อยๆคุยต่อเนื่องจากนี้ไปมันจะสนิทกันไวขึ้นกว่าเดิมนะครับมันจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้สึกต่างๆให้แก่กันและกันมันก็มีโอกาสนะครับที่คุยและสบายใจกว่าเดิมครับ ผมดูอย่างนะเพื่อนๆครับ คนราศีตุลนะฮะช่วงนี้ถ้าป่วยไข้ไม่สบายจะหายไวนะครับ ก็ดีตรงนี้นะฮะและอย่างที่สองคือ ช่วงนี้เซนส์แรงความรู้สึกแม่นยำดาวพระเกตุโคจรทับ คุณรู้สึกอะไรนะครับเพื่อนๆรู้สึกอะไรที่แบบยังไม่เกิดขึ้นแต่อยู่ๆคิดว่ามันต้องเกิดแน่ๆ หรือมันมีอะไรที่แบบรู้สึกได้ว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับ สิ่งนั้นแม่นยำหรือถ้ารู้สึกว่าวันสู้ตื่นเช้ามานะฮะรู้สึกว่าวันนี้มันต้องมีเรื่องมีปัญหาหรือที่ไม่สบายใจแน่ๆหรือว่าช่วงนี้รู้สึกใจคอไม่ดี ให้รู้แล้วก็เซฟตัวเองไว้นะครับมันจะมีเรื่องอะไรที่ เราสิ่งสิ่งที่รู้สึกได้มันจะแม่นยำนะครับ ถ้ารู้สึกมันผ่านได้แน่ๆในเรื่องสำคัญหรือว่า รู้สึกได้ว่าเราแก้ปัญหาสำคัญแน่ๆมันก็จะสำเร็จนะครับก็เรียกว่าจังหวะดาวมันเด่นนะครับใน ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเรียกว่าเซนส์แรงนะฮะผมดูอย่างว่าช่วงนี้เงินมันหมุนนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆมันใช้ไปกับเรื่องของงานแล้วก็ครอบครัวและการเดินทางเยอะดังนั้นถ้าเรารู้แบบนี้เรา safe safe นี่นะฮะ จังหวะดวงมันดีคือการแก้ปัญหาเก่ง จังหวะดีดีคือการใช้ไว้วานใครสำเร็จ จังหวะดีคือเรื่องของการทำงานเชิงรุกนะครับถือว่า เพื่อนๆอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็สามารถทำได้เลยนะฮะ ถ้าดูแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่า ในช่วงนี้ใครที่ทำแล้วไม่สบายใจจะเคลียร์ใจก็ได้นะครับหรือ ถ้ามีเรื่องเอกสารสำคัญที่จะต้องยื่นเอกสารนะฮะนี่ผมดูว่าเพื่อนๆทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะฮะแล้วผมก็พยายาม ตีกรอบให้ให้ชัดที่สุด ถ้าต้องยื่นเอกสารทำสัญญาต่างๆนะครับในช่วงนี้ก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีใครทำงานนอกสถานที่ ช่วงที่อากาศนะครับจะทำให้ป่วยได้สว่างต้องระวังเรื่องอากาศนิดนึงแต่สำคัญคือมีความเฮงหรือมีเรื่องฟลุกๆเข้ามาครับในช่วงนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับแหมราศีตุลนะ มีไอเดีย สิ่งใดที่อยากทำไม่ว่าจะเป็นงานการหาเงิน หรือเรื่องความรัก เรื่องกิจกรรมอะไรพิเศษส่วนตัวนะฮะ ดวงจะประสบผลสำเร็จนะครับไปอย่างดีครับดวงจะ ทำได้ดีแล้วก็นี่ผมนึกถึงว่าสมมุตินะว่าเรา มีการพูดคุยหรือจะมีการลงทุนหรือจะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือจะทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวนะฮะบางคนอาจจะกำลังลุ้นผลงานบางอย่างลุ้นเงินบางส่วนนะฮะ ดวงจะมีข่าวดีหรือประสบผลสำเร็จครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะโอเคนะครับนี่ผมพยายามนึก ว่าเราทำอะไรได้บ้างมีอะไรดีๆบ้างหรือเราขยับอะไรบ้างหรือว่าอะไรที่ตัวช่วยได้บ้างนะครับ เนี่ยคลิปนี้ก็อยากจะพูดให้กว้างที่สุดแล้วก็ให้เจาะลึก แต่ละอาชีพให้เยอะที่สุดนะครับโอเคนะครับมาดูครับราศีที่สามนะครับเป็นราศีที่เพื่อนๆถ้า ทำอะไรในช่วงนี้ เริ่มที่จะมีความเฮงบ้างแล้วนะครับคือราศีมีนนะฮะราศีมีนมีความเฮงดาวอาทิตย์ก็ย้ายไปที่สิบสี่ ไปอยู่ในตำแหน่งโชคลาภหรือลาภะนะฮะ มันหมายถึงอะไรบ้างหมายถึง อย่างแรกก่อนนะครับมีโชคฟลุกๆนะฮะหรือมีโชคที่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมองว่าเป็นลอตเตอรี่นะโชคฟลุกคืออยู่ๆมีคนช่วยเหลือ มีปัญหาก็แก้ปัญหาได้ถ้าจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาก็สามารถเคลียร์สำเร็จ จังหวะดาวนะครับดาวอาทิตย์โคจรตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับ มีโชคลาภจากการแก้ปัญหาสมมติว่ามีปัญหาอะไรที่กำลังทำแล้วก็กำลังลุ้นอยากให้มันแก้อยากให้สำเร็จก็จะทำได้และทำได้ดีทำได้สำเร็จนะฮะนึกออกไหมฮะแล้วก็ที่สองครับในช่วงนี้ถ้าเรา กำลังมีคนใช้งานนะครับวานให้ช่วยนิดหน่อยสิหัวหน้า วานให้ทำให้นี่หน่อยแล้วก็เจอโปรเจกต์ที่มันยากนะหรือผู้ใหญ่ วานให้แก้ปัญหาบางอย่างนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธนะฮะ เราดูก่อน วิเคราะห์ดู ถ้ารู้สึกว่าเราทำได้ โดดลงนะฮะทำเลยนะ ทำได้เลย ก็โดดลงมาฮะมันมีโอกาสจังหวะที่ทำแล้วสำเร็จนะครับ โอกาสดีจังหวะมาเดินทางปลอดภัย แล้วก็ไอเดียต่างๆมีความสมบูรณ์ก็คือคิดแล้วทำสำเร็จนะครับ ว่าไปนะฮะชาวราศีมีนเนี่ยในช่วงนี้ ผมดูว่าความขยันความพยายามนะครับ มันดีตรงที่ขยันพยายามและสุดท้ายผลลัพธ์คือสำเร็จแต่ว่าโคตรเหนื่อยเลยครับจริงๆเหนื่อยจริงเพราะว่าดาวอังคารตอนนี้โคจรนะฮะอยู่ในตำแหน่งก็เรียกพินทุบาทนะฮะก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยแล้วก็ใช้ไว้วานใครส่วนใหญ่เราทำด้วยตัวเองสำเร็จนะครับใช้ไว้วานใครต้องเลือกมือดีๆมาทำนะครับหรือคนที่พอไว้ใจได้มาทำนะฮะอย่าแบบคนทั่วไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีความคาดหวังเรื่องสำคัญสำคัญ มันมีแนวโน้มสำเร็จหรือมีคนช่วยเหลือนะครับเพราะว่าคำว่า ความหวังใหม่ๆหรือไอเดียที่สำคัญสำคัญเพราะว่า บางทีแต่ละคนทำหลายอาชีพหรือบางคนแต่ละคนเนี่ยอยู่ราศีมีนเหมือนกัน แต่ เป็นมีนเป็นพันอาชีพอะนะฮะคืออาชีพมันมีในโลกนี้มีหลายอย่าง ถ้าต้องมาเจาะว่าเรื่องอะไรหรืออาชีพใดอย่างเดียวมันคงคุยกันยาว แต่ให้ดูโดยรวมทั้งหมดของคนราศีมีนก่อนว่า ช่วงนี้จุดเด่นคือการเจรจา ช่วงนี้จุดเด่นคืองานที่ยากจะแก้ง่าย ช่วงนี้จุดเด่นคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีคนช่วยเหลือ ถ้าเรื่องจุดเด่นในเรื่องช่วงนี้ครับมีไอเดียดี การแก้ปัญหาสำเร็จ ช่วงนี้ดาว พฤหัสนะครับคือดาวประจำตัวโคจรเป็นสามกับจุดเกิดมันเป็นพฤหัสที่ เหมือนกับอยากทำนู่นอยากทำนี่อะไรอยู่ตลอดเวลานะฮะเหมือนกับ alert หน่อยครับเป็นช่วงที่ตื่นตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสัปดาห์ที่ทำอะไรได้หลากหลายอย่างผลงานต่างๆในช่วงสัปดาห์นี้ถึงแม้มีอุปสรรคก็จะเคลียร์และแก้ปัญหาได้นี่คือจุดเด่นนะฮะแต่ใช้ใครยากหน่อยใช้ตัวเองง่ายสุด แล้วก็ดาวเกี่ยวกับเงินฟลุกๆนะครับมันมีโชคหรือว่ามีเงินฟลุกๆแต่แน่นอนครับดาวการเงินมันมีปัญหาอุปสรรคอย่างเพราะฉะนั้นผมก็เลยดูว่าไอ้ปัญหาอุปสรรคเนี่ย คือเงินเข้าแล้วมันออกปั๊บนะฮะเงินปุ๊บเข้าปุ๊บออกปั๊บนะครับ มันก็ทำแล้วห่วงกังวล ว่าเอ๊ยยังไงดีนะฮะเงินเข้าปุ๊บออกปั๊บมันจะอยู่รอดยังไงคือมันอยู่ความกังวลเรื่องเงินรายจ่ายนะ ไอ้เงินเข้ามีนะแล้วเข้าพอนะ เพียงแต่ว่ารายจ่ายจุกจิกมันเยอะนะครับไม่ได้ซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆ ตูมเดียวนะครับมันเป็นรายจ่าย ค่าต่างๆของบ้านครอบครัวงานการเดินทางของใช้ของกินเนี่ยแค่นี้นะครับแค่การเดินก็เรียกว่าการสังสรรค์ แค่นี้มันก็เยอะไปหมดแล้วนะครับก็ต้องระวังหน่อยนะครับ จังหวะดาวในมุมของ งานและเงินมี ปัญหาจุกจิกก่อนแล้วจะแก้ตามมาที่หลัง หรือมีข่าวเท็จข่าวลวงนะครับอะไรเข้ามาให้เราตกใจวุ่นวายนิดนึงแล้วสุดท้ายก็แก้ปัญหาได้ มี คนที่เราคุยด้วย เขาจะไม่เข้าใจในการสื่อสารดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารคุยให้ชัดเจนแล้วก็ฟังตรวจทานดีๆ ว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ดวงเกี่ยวกับผู้ใหญ่เมตตาโอดีครับ เผื่อว่าเพื่อนๆครับ มีเรื่องอะไรที่อยากทำนะฮะผู้ใหญ่เมตตานะ บางทีท่านอาจจะช่วยโดยตรงทางตรงทางอ้อมแต่ต่างๆนาก็สำเร็จนะครับ ดวงผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมก็ทำให้เราชีวิตเราขยับดีขึ้นนะครับในมุมของคนเมตตาไอเดียมาถ้ามีเดือดเรื่องเดือดร้อนท่านคอย support แก้ปัญหา แต่ว่าสำคัญระยะนี้คือ ไอเดียมันเยอะฉะนั้น อะไรทำได้ทำไปก่อนอะไรที่ทำไม่ได้เอาไว้ก่อนนะฮะจริงๆนะจอโปรเจกต์เจ้าไอเดียนะอยากทำอยู่นู่นอยากทำนี่เราเต็มเลย นั้นเอาที่มันง่ายๆก่อนนะหรือเอาที่มันแบบมีไฟในการอยากทำเป็นพิเศษก่อน เราจะสำเร็จนะครับโอเคนะฮะ ราศีสุดท้ายครับคือ เป็นราศี สัญลักษณ์นะฮะที่ รู้จะรู้กันคือปูนะฮะมันคือราศีกรกฎนะครับคนกรกฎครับ ถ้าเทียบกับ สัปดาห์ก่อนนะฮะสัปดาห์ก่อนเนี่ยเพื่อนรู้ไหมว่า ดาว เงินของเรานะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งแห่งปัญหาเงินอยู่ในตำแหน่งแห่งปัญหาก็รายจ่ายเยอะรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่โอ้ยปวดหัวนะครับมีแต่เรื่องจ่าย ทุกรูปแบบทุกระบบทุกมิตินะครับแต่รอบ หลังที่สิบสี่เป็นต้นไปนะฮะ รายจ่ายมีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นรายจ่ายที่เรา control ได้บางอย่างไม่อยากจ่ายก็ไม่ต้องจ่าย แล้วก็มีโชคฟุกๆเล็กๆน้อยๆเข้ามา มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินที่คล่องตัวขึ้นนะครับเงินพิเศษเข้ามามากขึ้นหรืออย่างน้อย รายการคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับมันก็จะมีแนวโน้มนะครับสำเร็จในสิ่งที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจ ชาวกรกฎระยะเนี้ย มีดาวการงานโคจรทับอยู่นะครับมันเลยมีภารกิจอะไรที่ต้องทำได้ตลอดเวลาถ้าใครที่แบบเบื่อเซ็งๆ รอบสัปดาห์นี้จะมีอะไรให้ทำเยอะกว่าเดิมเยอะเลย แต่ต้องระวังศัตรูครับ เพื่อนๆมีศัตรูไหมฮะ ศัตรูที่ทำงาน ศัตรูเพื่อนรอบตัวหรือเพื่อนบ้านบางคนอะไรเงี้ยคือถ้าใครมีศัตรูเนี่ยช่วงนี้เราจะมีปัญหากับคนเหล่านั้นฉะนั้นเลี่ยงการทะเลาะนะหรือถ้าใครที่พูดไม่เข้าหูเราพยายามอย่าตอบโต้นะฮะถ้าเราทำได้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวผมดูแล้วเดี๋ยวศัตรูแพ้ภัยตัวเองแต่อย่างน้อยเราจะเพิ่งรีบชนหรือปะทะนะครับเผื่อว่าจะต้องมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งเราคุยเป็นเหตุเป็นผลเท่านั้นนะครับประการต่อมาครับระยะนี้ มุมดาวนะครับที่เกี่ยวพันกับโปรเจกต์ใหม่ๆ มันมีไอเดียมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็สามารถทำและทำได้ดีครับ ผมดูว่าช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์นะครับมีดวงโปรเจกต์งานหรือได้คำสั่ง พิเศษนะฮะ อยู่ก็ได้คำสั่งอะไรบางอย่างมาโอ้ ดูแล้วยากเหมือนกันแต่ทำได้ดีเฉยเลย อยู่มีคนขอความช่วยเหลือโอ้ดูเหนื่อยๆอ่ะโอเคสำเร็จเฉยเลยคืออารมณ์แบบนี้ฮะคือจะมีปัญหาเบื้องต้นก่อน แล้วแก้ปัญหาได้ตามมาเสมอ สิ่งสำคัญก็ยังเป็นเรื่อง ที่ยังต้องเตือนนะครับคือ เรื่องของอารมณ์นะฮะอารมณ์มันจะหดหู่ไว วูบเลยแล้วอยู่ตื่นตัวโอ้ดีจัง อะไรเงี้ยฮะคือมันจะเป็น ช่วงที่อารมณ์ค่อนข้างสวิงนะครับก็โอเคนะรู้ก่อนว่า ดวงเรื่องงานเรื่องเงินและเรื่องความรัก ภาพรวม มันดีกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่มันอาจจะยังไม่แบบดีเวอร์ ดีเลิศประเสริฐศรีให้เราแบบเด่นทุกอย่างแต่มันดีกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ สัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครดีก็จะดีขึ้น ถ้าใครแย่มันก็ดีขึ้นมา ถ้าใครกลางๆกลับดีขึ้นมานิดนึงนะฮะมัน เหมือนก็ขึ้นไปได้หนึ่งขั้นนะครับมันไม่ก้าวยาวแปลว่าอย่างน้อยมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจคิดอ่านประการใดอยากทำสิ่งใดอยากลงมือสิ่งไหน ทำได้ทำเคลียร์ได้เคลียร์ จัดการได้จัดการนะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์คือสิทธิ์แห่งความโชคดี สิทธิ์แห่งการทำอะไรสักอย่างแล้วประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะฮะอะไรที่ทำได้ทำเคลียร์ได้เคลียร์จัดการได้รีบจัดการ แล้วก็ระยะนี้ระวังคนนะฮะหักและหักหลังแทงข้างหลังอันนี้ก็ต้องเตือนก่อนนะครับจะ ไม่เตือนไม่ได้ฉะนั้นระวังคนหักหลังแทงข้างหลังพูดในทางที่ไม่ดีพูดถึงเรานะครับแล้วก็ระยะนี้มีดวงเกี่ยวกับการเจรจาเด่นเผื่อว่าเพื่อนๆจะต้องคุยเจรจาสิ่งใดมันจะมีอุปสรรคก่อนสุดท้ายสำเร็จครับอันนี้ก็ให้ข้อสังเกตไว้ว่าทุกอย่างนะครับมันมีปัญหาอุปสรรคแวบหนึ่งก่อนเสมอแล้วพอเราแก้เกมก็แก้ได้สำเร็จแล้วก็ได้สิ่งที่ต้องการนะครับฉะนั้น ก็เลยบอกว่าอะไรที่เราทำอย่าเพิ่งท้อ ทำหรือส่งงานครั้งแรกหรือทำในครั้งแรกแล้วมีปัญหา ไม่ใช่แปลว่าเราทำสิ่งนั้นไม่ได้เพียงแต่ว่าเราทำได้ดีเพียงแต่ว่าเราจังหวะในการแก้เกมสักครั้งสองครั้งก่อนแล้วก็ เราก็ลงไปลุยในเรื่องที่ทำไม่สำเร็จนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็จะสำเร็จในเวลาต่อมานะครับจังหวะดาวมันมาลักษณะแบบนี้นะครับมันดีแย่แตกต่างกันนะสังเกตไหมฮะคนแต่ละราศี บางราศีดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แย่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเออแต่ว่าไอ้เรื่องดีๆมันเห็นชัดกว่าก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมครับว่าสี่ราศีนี้สัปดาห์นี้ดีกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างชัดเจนครับโอเคฮะขอให้โชคดีนะครับ ดวงชะตาตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า นะฮะนำไปใช้ให้กับเพื่อนๆหรือคนรอบข้างได้ที่มีรายชื่ออยู่ในสี่ราศีนี้ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ขอให้เฮงๆครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ